สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ มื้อวันอาทิตย์ที่ 19 ก็เปิดร้านปกตินะครับเนาะ ก็เป็นคนอีสานนะครับ มาหากินอยู่ชลบุรีก็ 10 กว่าปีแล้วล่ะครับ ตั้งแต่จำความได้จบ ม.6 พู้นล่ะนะครับ ก็ที่ผ่านมาก็เห็นคนเร่ร่อน หรือว่าคนสติบ่ดีแหน่ ผ่านหน้าโรงหน้าร้านนะครับเนาะ ก็บ่ว่าสิเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับ ถ้าเกิดเห็นผ่านหน้าร้าน ก้องล้อซิ่งชลบุรีก็มีหยิบยื่นนะครับ เท่าที่สิซ่อยได้นะครับ บ่ว่าสิเป็นปัจจัยเล็กๆน้อยๆ เสื้อผ้า หมวก ร่มนะครับ อย่างเคสนี้ก็อ้ายเพิ่นก็ตกงานนะครับ จากผมที่ถามมาได้นะ ตกงานว่าถูกโกงค่าหลอกค่าแรงครับ นายจ้างบ่จ่ายค่าแรงนะครับเนาะ ก็ว่าสิย่างไปเรื่อยๆ ว่าซั่น ว่าเพิ่นว่าเนาะ ก็ย่างว่าสิย่างเมือบ้าน ผมถามว่าสิย่างเมือไสก็จับใจความบ่ได้เนาะ ก็เอาเป็นว่าที่ผมเรียกพี่เพิ่นจอดนะครับเนาะ ก็มีข้าวของ ไปหยิบข้าวของอยู่นะครับ ก็มูลค่าอาจสิบ่หลายนะครับ แต่ว่าน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ของทางร้านเฮาเนี่ย คือผมเองเนี่ย ก้องล้อซิ่งเนี่ย ก็คือว่าอยากตอบแทน จั่งใด เอิ้นว่าตามกำลังที่พอมีครับ นี่อย่างเช่นก็ให้หมวกนะครับเนาะ โอ้ย อ้ายเพิ่นนี่ตาลิโตนแฮงครับพี่น้อง หมวกก็บ่มี เสื้อก็บ่ใส่ครับ มีแต่กางเกงกับเกิบครับผม เกิบก็เกิบขาดๆเนาะ นี่ผมก็ย้านมันร้อนก็สิเอาฮ่มให้เพิ่นล่ะพี่น้องนะ ฮ่มพอได้บังแดดบังฝนเนาะครับเนาะ ก็มีน้ำเย็นๆให้กินนะครับ ก็มีหมวกให้พร้อมครับ เผื่อแบบว่าร่มพังจั่งซี้เนาะ ก็มีปัจจัยให้เล็กๆน้อยๆครับเนี่ย ที่ว่าได้ติดถงติดส่งไว้ บัดถ้าเพิ่นหิวข้าวหิวน้ำนะครับเนาะ ก็บอกเพิ่นก็อย่าลืมใส่หมวกเด้อ ว่าซั่น ใส่แมสนำแหน่ครับ ไปไสมาไส ช่วงนี้ก็โควิดเนาะครับเนาะ บรรยากาศจั่งซี้ก็ซ่อยได้ตามสิซ่อยเนาะครับเนาะ ก้องล้อซิ่งเนี่ย ย้านมันเหี่ยใส่ถุง โอ้ อ้ายเพิ่นขอบคุณหลายๆครับ โอ้ บ๊ายบายได้เด้อ อย่าลืมใส่แมสเด้อครับเด้อ ใส่แมสแหน่ โอเค อ้าย เดินทางปลอดภัยครับ สู้ๆครับ สู้ๆครับ รวมถึงทุกคนเด้อครับ สู้ๆครับ เศรษฐกิจแบบนี้ มีอยากมีกินก็สู้ๆกันไปเพื่อครอบครัว เพื่อลูกเพื่อเมียครับผม โชคดีทุกคนครับ สวัสดีครับ